สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มากับเมนูผักอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้คิดอยากกินแต่แบบว่ากับข้าวที่มีผักนะคะ เป็นส่วนผสมค่ะ ก็สิมีเมนูผักหลายๆอย่างออกมานะคะ แกงไก่ใส่ฟักอิหยังจั่งซี้ที่เฮ็ดไปนะคะ ลงไปในคลิปก่อน มื้อนี้ก็สิมาแกงอ่อมหมูค่ะพี่น้อง เมนูของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นแกงอ่อมหมูค่ะ ก็ใส่ผักต่างๆที่เรามัก ตามใจชอบเลยนะคะ มื้อนี้ก็สิใส่เป็นผักกาด ผักอันหอมชีลาวนะคะ แล้วก็กะหล่ำปีนะคะ พี่น้องมักผักหยังก็เอามาใส่เลยค่ะ อันนี้มื้อนี้นะคะ เป็นผู้ซอยอีแม่นะคะ ลูกชายนะคะ อยากมาหั่นซอย อีแม่ก็ย้านมีดถืกมือขนาดเลย มีดก็บักใหญ่ ลูกก็อยากซอยนะคะ ห้ามบ่ได้นะคะ เพิ่นอยากซอยก็ให้เพิ่นซอยนะคะ ช่วงอันเพิ่นอยากหั่นผักซอยอีแม่นะคะ เราก็เตรียมหั่นผักไว้นะคะ ต่างๆเสร็จแล้วนะคะ หั่นข่าตะไคร้ ไว้ตำ เอ้ย ไว้ตำนะคะทุกคน แล้วก็มาหั่นหมูให้มันตอนน้อยลงจักหน่อยนะคะ ซื้อมาอันร้านเขาเจ้าก็หั่นให้อยู่นะคะ แต่ว่ามันตอนใหญ่นะคะ แกงมันย้านมันหนาโพดนะคะ ย้านมันบ่แซ่บนะคะ ก็สิเฮ็ดตอนน้อยๆนะคะ ว่าแล้วนะคะ บัดนี้ก็เอาข่ากับตะไคร้ที่เราหั่นไว้นะคะ ลงมาตำในครกนะคะ ตำให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็ตามด้วยบักพริกนะคะ ตำลงทีหลังนะคะ บัดนี้ตำบักพริกแหลกแล้วนะคะ ก็หั่นหอมแดงลงไปตำใส่อีกนะคะ วันนี้สิใส่เป็นหอมแขกนะคะ ก็สิหัวใหญ่กว่าหอมแดงบ้านเฮานะคะ หอมแขกนี่สิมีราคาถูกกว่าหอมแดงพร้อมนะคะทุกคน โลละ30 บาท หอมแขกหัวใหญ่นะคะ แล้วก็ถูกกว่าหอมแดงนะคะ หอมแดงนี่สิแพงนะคะ เขาสิขายเป็นถุง ถุงละ10 บาท ประมาณ 3-4 หัวน้อยๆนี่แหละค่ะ มื้อนี้ก็สิใส่เป็นหอมแขกแทนนะคะ ตำเครื่องแกงไว้แล้วนะคะ พี่น้อง บัดนี้เราก็เอาหมูที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ มาลงหม้อค่ะ มื้อนี้ใส่เป็น3ชั้นนะคะ แล้วก็กระดูกหมูค่ะ กระดูกติดเนื้อติดมันบ่หรือจั่งใด ซื้อมาในราคาโลละ130นะคะ กระดูกอันนี้ แต่บ่ซื้อบ่ฮอดโลนะ ซื้อมา2เส้นนะคะ แล้วก็3ชั้น 2เส้นคือกันนะ 3ชั้นนี่จะแพงนะคะหมูลงหม้อแล้วนะคะ
นำ
เราก็ทำการรวนหมูค่ะ รวนให้หมูสะดุ้งสุกนะคะ รวนหมูก็คือการเอาหมูมาคั่วใส่หม้อหรือกระทะ บ่ต้องเติมน้ำหรือเติมน้ำมันนะคะ ลงแห้งๆจั่งซั้นนะคะ ลงไปรวนๆไปก็คือคนๆไปแล้วนะคะ พอคนๆไปน้ำในเนื้อหมูมันสิออกมาเองนะคะ เราก็คั่วไปให้มันหมูมันกึ่งสุกกึ่งดิบนะคะ รวนหมูให้หนังตึงสะดุ้ง <laughs> หนังหมูมันอันตึงนะคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ บัดนี้เราก็สิใส่อัน เครื่องแกงที่เราตำไว้เลยค่ะพี่น้อง เครื่องแกงจะมีอันที่เราตำเมื่อกี้นะเป็นข่าตะไคร้นะคะ พริกแล้วก็หอมแดงนะคะ แล้วก็มาใส่ลงหม้อแล้วก็ผัดให้มันเข้ากันกับหมูให้มันหอมเลยนะคะช่วงนี้ก็จักหยังนะคะ
ช่วง
พี่น้องพากย์ผิดพากย์ถูกอยู่นะคะ พากย์ไปคนละอย่างกับอันคลิปนะคะ แต่ว่าก็พอเบิ่งออกอยู่นะคะพี่น้องพอเราอันรวนอันเครื่องแกงเข้ากันแล้วบัดนี้เราก็มาปรุงนะคะ
อา
ขาดบ่ได้เลยค่ะ รสดีชูรสนะคะ เมนูนี้ใส่รสดีชูรสแล้วนะคะเราก็มาเติมน้ำล้างครกนะคะ
ใจ
พอเติมน้ำล้างครกเสร็จแล้วก็เติมใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอมนะคะ
อย่าลืมใส่ปลาแดกลงไปด้วยนะคะ ในอ่อมของเราอ่อมต้องมีปลาแดกนะคะทุกคน
อันนี้เราเติมน้ำลงไปเราก็ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาให้หมูมันสุก พอหมูมันสุกเราก็สิมาเติมผักลงไปค่ะก็สิใส่ผักที่มันสุกยากลงไปก่อนนะคะ เป็นกะหล่ำปีนะคะ ใจจริงก็อยากใส่พร้อมกันเบิดล่ะค่ะ แต่ว่าหม้อมันน้อยนะคะ ก็เลยใส่อันที่มันสุกยากลงไปก่อนนะคะ เป็นกะหล่ำปีค่ะ ใส่แล้วก็คนไอ้ลงไปให้มันถึงก้นหม้อนะคะ ให้มันยุบๆลงไปนะคะ หม้อมันน้อยค่ะ แต่ว่าเฮ็ดหลายค่ะ มันก็เลยกลายเป็นล้นหม้อแล้วค่ะมื้อนี้ <laughs> คันเราใส่เบิดนี่ล้นหม้อคักๆค่ะ ต้องค่อยๆทยอยใส่ทีละอย่างลงไปนะคะ
อ่อม
ก็ขาดไปไม่ได้เลยค่ะ ผักชีลาวนะคะ แกงอ่อมมันต้องใส่ผักชีลาวนะคะ พี่น้องมันจึงหอมค่ะ
ลงไป
แล้วก็ยังคนไม่ได้นะ ก็เลยปิดฝาไว้ให้มันยุบเองนะคะบัดนี้ มันคนบ่ได้อีหลีค่ะพี่น้อง มันล้นอีหลีนะคะ ก็รอให้มันแบบว่าความร้อนจากข้างล่างมันไอขึ้นมานะคะ มันสิได้สุกนะคะ พอแต่เราปิดฝาไว้บัดนี้เปิดฝาขึ้นมาผักมันก็เหี่ยวลงไปเองนะคะ มันก็พอดีกับหม้อเลยค่ะบัดนี้ <laughs> จากที่ว่าล้นหม้อเมื่อกี้ก็บ่ล้นเลยนะคะ ผักพอเราใส่ลงไปมันก็เขาเอิ้นอิหยัง มันแบบคล้ายๆเราลวกผักมันก็ยุบลงจั่งซี้เนาะค่ะ มันอ่อนตัวลงไปบ่ <laughs> ภาษาเขาเว้าจั่งใด มันอ่อนตัวบ่คะ แกงอ่อมหมูใส่ผักก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ซิมรสว่ามันพอดีไปนะคะ เค็มก็เติมน้ำเปล่าลงไปจักหน่อยนะคะ จืดก็เติมน้ำปลา ปลาแดกลงไปนะคะ ชูรสลงไปส่ำนี้นะคะ
อุ๊ยลืมค่ะพี่น้อง
ยังบ่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ แกงอ่อมนะคะ ลืมใส่ผักอีตู่กับหอมบัวค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เอามาใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ผักอีตู่กับหอมบัวนะคะ เพราะว่ามันสุกไวมันเปื่อยไวนะคะ เราก็มาใส่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมนูอ่อมหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาค่ะ กินข้าวนำกันจ้า